สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งครับวันนี้ผมมีข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็คือวันนี้ผมจะมาทำการออก clan เรียลลี่ พี เอส ของเรานั่นเองโดยที่วันนี้ล่าสุดเกียรติยศผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ก็คือผมเนี่ยเกียรติยศเยอะสุดใน clan แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการเติมปักธงไปนะก็เลยเกียรติยศขึ้นมาสูงกว่าคนอื่นแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพี่โก้เคทูเจนะครับแล้วก็ผมแล้วก็พี่โก้เคทูเจแล้วก็ใครอีกไม่รู้เนี่ยก็หลายหลายๆคนก็เกียรติยศเยอะกันทุกคนนะครับสาเหตุที่ผมจะออกนั่นก็คือผมมีเรื่องกับ ไม่ใช่ครับผมไม่ได้มีเรื่องกับใครนะผมก็จะออกไปแล้วก็ปลอมตัวเป็นไก่แบบเต็มตัวนั่นเองแหม ก็คือผมรี rank มาแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ rank Gold แล้วก็ผมไปรีแบบโหมดจัดอันดับแบบโซโล่นะครับสกอร์ก็จะเละๆหน่อยเนาะก็ตอนนี้อยู่ rank Gold แล้วนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อปุ๊บเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรเงี้ยมันจะได้เนียนถ้าผมไต่ไปถึงผมเรียนมาตั้งแต่เจ็ดพันห้านะครับถ้าผมไต่ไปถึง rank Grand แล้วผมทำคลิปมันก็จะทำได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยว่าผมอยู่ clan เรียลดี้พีเอสด้วยนะครับแล้วก็เวลาปิด rank เนี่ยก็จะเห็นเลเวลถูกไหมครับปิด rank ปุ๊บจะเห็นเลเวลเพราะฉะนั้นตอนผมทำแต่ละรอบก็คือผมจะเลือกโปรไฟล์ที่มันจางๆที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้เห็น clan หรือว่าคุ้นชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่รอบนี้ผมอยากปลอมตัวแบบเต็มตัวก็คือแบบไก่ไก่ก็คือไก่จริงๆอ่ะก็คือเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปิด rank เป็น rank Gold แล้วก็ขั้นเนี่ยผมตั้งใจว่าจะไม่เติมเดือนนี้แล้วผมก็ไม่ได้เติมเดือนนี้จริงๆครับก็คือขั้นขาวผมก็จะไปแบบนี้เลยมันจะได้เนียนๆเลยครับอ่ะมาเดี๋ยวเราทำการกดออก clan เลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เสียดายเกียรติยศมากแบบเติมก็เติมเยอะนะ ก็คูณสิบอ่ะ ถ้าเกียรติยศเท่านี้ก็คูณสิบ ประมาณล้านหกแล้วแหละครับล้านหกแสนเพชรกว่าๆอ่ะ กดออกเลยนะ ลาก่อนนะครับ ไป เกียรติยศผมไปถ้าผมเข้าไปใหม่ปุ๊บเกียรติยศผมก็ต้องนับหนึ่งใหม่เพราะว่าเมื่อก่อนผมกดออกออกเข้าเข้าบ่อยบ่อยมากนะครับแล้วก็ผมก็เลยกะอยู่ยาวแล้วก็ทำแบบชื่อให้มันจางๆผมก็เลยจะเพื่อที่จะให้มันเนียนนะครับกลมกลืนไงกลมกลืนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเข้าโซนฟรีสไตล์โดยที่ผมจะใช้ชื่อนี้ครับมะง่วงเหรอแล้วก็ท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ let's go ส่วนเรื่องจะเข้า clan อีกทีตอนไหนอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวผมเนี่ยยังอยู่ในเพจอยู่แล้วแต่ว่า ไอ ดี ผมอาจจะยังไม่อยู่เนาะ <laughs> โอเคครับอู้มาแล้วเจอสายเติม ผมจะจีบสาวสายเติมให้ดูกันนะครับ ว่าแบบสายฟรีเนี่ยจะจีบสายเติมได้ไหม ย่อๆก่อน <laughs> ทำความรู้จักทำความรู้จักแล้วก็ทักทายดีครับ อ่า ดีครับ <laughs> มีคนมาดู ไอคนที่แต่งตัวนักแข่งมาดู พี่ชอบสายฟรีไหมครับ <laughs> พี่ชอบสายฟรีเล่นแรงปะ โอ้เขาชวนผู้หญิงด้วยว่ะ
Wow!
ชวนผู้หญิงเล่นแรงไม่ไม่ อ๋อเขาบอกคนนั้นเหรอถ้าพี่ไม่ชอบสายฟรี ผมเป็น สายเติม ให้ก็ได้ครับนี่ เย้ ทำคลิปเหรอ ไม่อะ <laughs> ขอก่อน ไม่ได้ทำ ครับ <laughs> ถ้าพี่ไม่ชอบสายฟรีเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นให้ก็ได้นะครับสายเติมเน่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครมันอ่ะ นี่เดี๋ยวโชว์ท่าก่อนโชว์เฮ้ย มันต้องท่านี้มันต้องท่านี้เด้ ผมไปเปลี่ยนท่ามาผมเอามาเพื่องานนี้เนี่ย ควายไม่ได้ตึงโอ้โหปากดีด้วยเจอบ่อยละ เจออีกสัก รอบจะเป็นไร <laughs> ชิวๆ นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน เอาเข้าไปแล้ว อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ควายไม่ได้ตึง ปากดีจังวะปากดีแต่หนีเหมือนเหมือนผมเจอวันเนี้ยก็คือผู้หญิงเขาด่าผมเข้าไปทักนี่แหละแล้วทีนี้เขาก็ด่าผมปุ๊บเขาก็กดออกเลยเนี่ย เขาบอกว่าเสือกกับสารแนนะสองคนสามคนเขาอะแล้วผมก็ปักธงไม่ทันผมก็เลยไม่ได้ตัดมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ <laughs> ก็คือผมโดนแบบด่าแล้วก็ออกอะอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าแบบสายเติมเข้าไปทักเขาก็เออเขาก็คุยด้วยนะแต่ถ้าเป็นสายฟรีก็คืออืมรู้ๆกันอยู่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมปักธงให้คนนี้ก่อน วันนี้เขาอยากได้ถ่ายรูปคู่กับธงหรือเปล่า เอาอะไร เอาอะไร มาง่วงเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปเลยดีกว่านะครับสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมตัดไปห้องต่อไปเลยดีกว่าครับไปทุกคน มาครับห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ อ่า อุ้ยเก้าคนในห้องเลยเหรอ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่
อุ้ยสายเติมสายเติม นี่กดหน้าข้างรักเป็นหนึ่งทีจริงๆผมส่งให้ผู้ชายนะผมไม่ได้ส่งให้ผู้หญิงนะ พี่เท่จังเลยครับ เท่จังเลยครับโอ้ยสายเติมก็ชอบอ่ะ ก็อยู่โปรอีสปอร์ตได้โอ้ห้องคนคนเยอะมากอ่ะธรรมดาครับ <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เลยแหมเป็น เอฟ ซี เขาเลยเนี่ย แอคท่าปืนหน่อยพี่ แอคท่าปืนได้ครับ <laughs> เอาเขาบอกอีกคนแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ โยโยโยของมีมันต้องแอค เอส
No mistakes, just pressure like a grip, grip,
สคริปต์ป่ะนี่ ร้องสคริปต์อีกแล้วทำไมผมโดนร้องสคริปต์บ่อยจังวะ เฮ้ยมีสาวมาว่ะมีสาวมาว่ะพี่แอค แล้วนะ อะไรเขาบอกว่าอะไร อะไรนะธงเราเองธงเราเอง <laughs> นั่งนานไปหน่อย นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนยืนคุยกันปวดขานั่งกัน ขอหนึ่งหนึ่งได้เปล่าพี่ น้องน้องพี่ ว่าเองไปหามาสี่คนก็ได้เย็นเลย สี่หนึ่งก็ได้ เย็น ปักให้หน่อยพี่ เรียกเรียกเขาน้องหมด น้อง เอ้ยเรียกพี่อ่ะว่าไงเนาะ ผมขอโทษที่ว่าสคริปต์โอ้โหนิสัยดีด้วย ตลกเดี๋ยวบอกกัน <laughs> ตลก ตลกขอโทษด้วยนิสัยดีนะเนี่ยเด็กคนนี้แหม ไปเรียกน้องไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ ไปเรียกน้องไปก่อน เดี๋ยวพี่ ไปแล้วนะพี่รับแอดได้ไหมโอ้นิสัยดีอย่างนี้รับแอดเลยครับ พี่ตึงจัดเลย ครับน้อง ครับน้องคนนี้ใครอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออ๋อปลอมตัวมาเหรอพี่ไม่ได้ดึง มันตึงเองนี่ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาต่อไป เข้ามาแล้วครับสำหรับห้องนี้แม่เหมือนจะเจอสาวสายเติมเยอะซะเหลือเกินแล้วมีผู้ชายสายเติมอีกคนนึงครับที่ยืนข้างกัน น่าจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่าแต่ผมเห็นข้างหน้าผมเป็นผู้หญิงสุดสวยคนนี้ ทักกันเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาชอบสายเติมอ่ะแม่เขาไม่ชอบสายพี่ผมถ้าเขาไม่ชอบสายพี่แบบผมเดี๋ยวผมเป็นให้ก็ได้นะครับ ไป เอ๊เดี๋ยวท่าปืนก่อน โอ้ยท่าปืนเวลาปักธงปุ๊บคือท่าปืนจะไม่ตรงละหนึ่ง แต่กดอีกรอบที่สองนี่คือท่าท่าปืนมันจะตรงเห็นไหมครับ ไหนเห็นไหมผมเริ่มดูออกแล้วตรงไหนคือบั๊กของเกม เอ๊เดี๋ยวจัดจัด เท่จัด ขำขำ เน่ ยิงตึ๊ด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  เอามาไม่หมดนะก็มีท่าหายใจได้แล้วก็ โอ้โหโอ้โห โอ้โหใส่กันตึมโอ้ยมีปักธงสองคน เกินปุยมุ้ยอ่ะ เกิน ปุยมุ้ยอ่า เกินปุย อ๋ออยู่ เอ เอส โอเคคุยกันได้ อ๋อมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ เกต อ๋อไงเธออ๋อ ทำไงเธอ ทำไงเธอ เอาเขาเขามีไอ้ไงเธอแล้วก็มีอะไรนะเกตไงเธออันนี้ตั้มไงเธอ ปลอมเขาบอกของปลอมอ่ะ นี่นั่งบัลลังก์ไปหนึ่งทีโอ้โหปักธงสี่คน นี่ โคตรตึง ไม่ได้ไม่ได้ดึงนะไม่ได้ดึงนะครับทุกคนมันตึงเองแหม ไม่ได้ดึงนะ มันตึงเอง <laughs> เดิน โอ้ธงปักธงเยอะจัดห้องนี้แบบแม่มีแต่สายเติมนะสายเติมไม่พอมีปักมีท่าปักธงด้วย
ใช่ใช่
อู้รวยจัดจัดแต่ผมสายฟรีดิทำไงได้อ่ะเมื่อกี้สาวไม่สนใจอ่ะสายสายฟรีอ่ะเดี๋ยวสาวคนเนี้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาคนไหนอ่ะไม่รู้เดินมาดูอ่ะ เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มาครับทุกคนห้องนี้อู้คนเยอะเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมปักธงเลยดีกว่า อ่าเป็นไงปักธงปักธง ต้องปักหลายๆทีนะปักทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวพ่อตาย นี่ นี่ <laughs> สนุกไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ตั้งมาโคอ่ะ <laughs> คือแบบตั้ง ก็ไม่นะ <laughs> ย้ายเซิร์ฟมาเปล่านี่ไงมีปักธง ไม่มีคนปักธงเยอะว่ะช่วงนี้ นั่งหน่อยละกันเดี๋ยวนี้มีธงแบบย้ายจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพื่อที่จะมาปักธงในไทยนะเพราะว่าธงไทยมันแพงนั่งก่อนนั่งบัลลังก์ก่อนเขาเรียกว่าท่าอะไรครับท่าปัก ตะไคร้ ปักตีมูมู หนึ่งหนึ่งกับผมไหมย้ายเซิร์ฟหรอ ไม่ได้ย้ายครับ ไม่ได้ย้ายครับเขาหาว่าผมย้ายเซิร์ฟเฉยเลย มีท่าเดียว โหสาวบอกมีท่าเดียว ไม่ครับ โชว์ก่อน อาร์ วี นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเกม ผมเล่นเกม F Free Fire อ๋อ โชว์ท่าก่อนนี่ เดี๋ยวเขาหาว่ามีท่าเดียวไง หนึ่งหนึ่งนาคอสไหมครับ โชว์ก่อนละกันโชว์ก่อนละกัน เด้ของมีมันต้องโชว์ สาวชอบสาวชอบแฮะ ปักธงเนี่ยสาวชอบไหมเนี่ยหรือเปล่า มาแล้วครับห้องนี้สิบสองคนเนี่ยคนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆปักธงเลยปะ ปักธงเลยดีกว่าครับห้องนี้มาเพื่อแอคเลยนะเนี่ยปลอมตัวไก่มาแอคเลยนะเนี่ย ทีแรกจีบสาวสายเติมแล้วสาวเดินหนีโอ้โอ้แก๊งอะไรเนี่ย
Wow!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาเป็นทีมปะเนี่ย แปลกๆแต่งตัวแปลกๆมีกลิ่น กดท่าก่อน เออต้องปักธงรัวๆ ธงย้าย ธงย้ายโดนล็อกธงย้ายทำไม ทำไมเขา เดี๋ยวนี้ธงย้ายเยอะเหรอครับหรือว่าไง เขาไม่ชอบ อะไรนะ <laughs> บ้านนอกธงย้ายโอ้โห ธงย้ายเฉยเลยงง นี่นั่งบัลลังก์ไปหนึ่งที จำผมได้ไหม จำได้น้องนี่ <laughs> ใครมาจำไม่ได้ คุณชายทิว นี่ไอ้ข้า ด่าทำไม <laughs> เอาตีหัวผมละเอารู้รู้ดี กว่าคนเล่น เองอีกนี่ <laughs> รู้ดีรู้ดี รู้ดีเนาะ เอาไปละแหมเจอแซะนิดหน่อยทำเป็นงอนนะโถ <laughs> แหมหนีไปซะละเดี๋ยวนี้แบบโดนล้อธงย้ายบ่อยนะเนี่ยมีกระแสหรือเปล่าครับเนี่ยธงย้ายเนี่ยช่วงนี้ย้ายจากเซิร์ฟวินโดว์จริงๆผมรู้ต้องทานแล้วนะครับว่ามีแบบมีย้าย ไอ ดี มาจากเซิร์ฟวินโดว์เนาะก็คือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บางคนเขาก็อยากมีปักธงเป็น ไอ ดี ของตัวเองครับแต่ก็ อืมนั่นแหละมันก็ไม่ถูกต้องอ่ะก็ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอยากให้ผมทำคลิปปักธงสี่คนหรือว่าจะเป็นปลอมตัวจะทำอะไรที่แบบผมไม่ได้ทำนานๆแล้วคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงทีๆแล้วครับช่วงนี้โอเคครับขอบคุณมากครับทุกคน